จะสกรีนบท
อืม
ผมทำไมต้องไปเปลืองตัวเพื่อจะไปเล่นกับ วี ซี ดี ไอ้ตรงนี้
คุณนิกกี้ยืนยันเหรอว่าไม่เคยเล่นที่มันมันว่าผิวเกินไป
ไม่เคยไม่เคยและไม่จำเป็นแน่ใจ
แน่ใจเหรอ อืม
และก็ไม่จำเป็นด้วยไม่มีความจำเป็นเพราะว่างานผมทุกวันนี้ก็โอเคแล้วก็ล้นมือผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปทำ
อ่า อืม อืม คุณว่าวงการนี้มัน น่าเชื่อถือไหม
วง
วงการทำ วี ซี ดี
ผมผมอยากจะบอกไว้ง่ายๆก่อนนะ
แนวนี้ อ่า
วงการบันเทิง คือความให้การบันเทิงเชื่อถือร้อยพ่อพันแม่พูดยากพี่แต่ว่าผู้ปกครองเนี่ย
อืม
น่าจะช่วยมาคุมตรงนี้ด้วยจริงๆอย่าโทษสังคมหรือว่าอย่าโทษผู้สร้างหรือว่าอย่าไปโทษใครก็ตามที่เกี่ยวข้องคือมันน่าจะมีระบบ
อืม ให้ดูตัวเองด้วย
มันน่าจะมีระบบครอบครัว
อืม
ที่เข้ามาดูตรงนี้ด้วยบางทีบอกว่าเฮ้ย เด็กดูนะเด็กดูนะแต่บางทีเราไม่เคยไม่เคยไปเช็คไอ้
อืม อืม
หนังสือการ์ตูนเด็กเลยหรือว่าไม่เคยไปเช็คหนังที่ลูกดูเลยแต่ก็จะมาว่ากันมาโทษสังคมว่าสังคมเป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้นะให้ลูกฉันดูอย่างนี้นะแต่ตัวเองยังไม่เคยเช็คในสิ่งที่ตัวเองลูกตัวเองดูเลย
อืม อืม
บางทีตัวเองก็ดูแล้วก็ปล่อยให้ลูกตัวเองดูต่อ
อ่าคุณก็โยนกลับไปที่ครอบครัวคุณต้องดูของคุณเองเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ย เออจริงๆเนี่ยมันต้องเออเริ่มจากสถาบันครอบครัวก่อน
อืม
เราต้องดูแลลูกเราว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม
ครับ
ส่วนเรื่องไอเด็กที่จะไปซื้อ วี ซี ดี
อืม
ตามแผงเนี่ย
คือความจริงมันมีใต้ดินอีกนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเด็กถ้าเด็กเนี่ยจะไปซื้อ วี ซี ดี ตามแผงเนี่ย เช็คที่ร้านค้าเลยเอาบัตรประชาชนเปิดมาดูอายุเกินสิบแปดหรือยัง
อืม
ถ้าไม่เกินเนี่ยก็ซื้อไม่ได้
อืม
ตัวนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นไปเลย
ผมขอขยายต่อ
อืม
คือจริงๆเนี่ยเมื่อกี้มาตรการมันยังไม่จบ
อืม
เมื่อกี้ที่บอกควบคุมกันเองนั่นคือสภาภาพยนตร์ที่จะเกิด
อืม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะฮะยังเป็นการดูแลกำกับดูแลของกองกำกับการอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเบาภาระเพราะเจ้าหน้าที่กองกำกับการมีทั้งหมดชุดตรวจอยู่ห้าชุด
อืม
กับหนัง วี ซี ดี ที่เข้ามาหลายบริษัทเนี่ยเข้าตรวจไม่ทันแต่เราได้มีการจัดกลุ่มให้เขาแล้วนะฮะโดยการส่งเลทสีไปให้ด้วยเนี่ย
อืม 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 อืม
จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานง่ายขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะฮะ
อืม
เรารณรงค์ไปถึงร้านค้าแผงลอย
อืม
เราจะมีการจัดโซนนิ่งกันเกิดขึ้น
รณรงค์ใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้บังคับนะครับ
ตัวนี้มันยังไม่มีกฎหมาย ถ้าเกิดผมบอกเป็นกฎหมายไม่ได้
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดมีกฎหมายจะต้องเป็นกฎหมายที่ออกโดยทางภาครัฐ
ใช่ครับ
ทีนี้คือเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนเนี่ยดำเนินการเอง
อืม
นะฮะ อีกหน่อยร้านค้าเนี่ยก็อาจจะไม่จำหน่ายหนังที่บอกเรทสิบแปดบวกเนี่ย
อืม
ให้กับคนพอดูหน้าอ่อนคนนี้ต่ำกว่าสิบแปดแน่
อืม
เพราะตอนนี้เรายังไม่มีกฎหมายแต่เราใช้การรณรงค์เพื่อสร้าง
อืม คุณเชื่อว่าคุมกันเองได้เหรอ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีมีอย่างนั้นถ้าเกิดอย่างนั้นสังคมไทยแย่เลยนะฮะถ้าเกิด
คิดว่าได้ทุกคนทุกอาชีพมีจรรยาบรรณของตัวเอง
คิดว่าได้ วิญญาณวันของตัวเอง
แต่ทุกอาชีพก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ถูกต้องครับ
เพราะมันก็อาจจะรั่วอยู่ดี
ครับผม
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาอีกอย่างก็คือณวันนี้เนี่ยหนังพอโดนโดนแบนหรือคนที่ขึ้นมาอยู่บนแผง
อืม
นะฮะมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้รับความสะดวก
อืม อืม
ในการที่จะดำเนินธุรกิจ
คือคุณโดนเรียบหมดเลยเวลาโดนเป็นเป้าขึ้นมาปุ๊บเก็บจากแผงร้านค้าไม่กล้าขาย
ถูกต้องครับ ครับผม
สำหรับผมผมคิดว่า
เพราะกลัวโดนจับ อืม
น่าจะมีการจัดระเบียบของเรื่องร้านค้า อย่างที่พี่เคยบอกผมคิดว่าสำคัญมากหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องเครื่องดื่มสุราเนี่ยก็จัดได้รณรงค์ไม่ให้เด็กต่ำกว่าสิบแปดหรือยี่สิบซื้อ
ซื้อ ซื้อบุหรี่ซื้อเหล้าอืม
อ่ะฮะแต่ทำไมเขาไม่แบนสุราไม่แบนบุหรี่ออกจากทั้งประเทศแต่ทำไมต้องมาแบนไอ้ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า
อืม
วี ซี ดี ตรงนี้ออก
เออ
ทำไมเราไม่จัดระเบียบรณรงค์ตรงนี้เหมือนกันมันมันมันก็ไม่ต่างจากสุรา
คุณก็ฟังมีเหตุผล
มันก็ไม่ต่างจากบุหรี่ผมพูดจริงสุรากับบุหรี่ทำให้ร่างกายเรา เป็นอันตรายต่อร่างกายมากกว่าเราไปดูไอ้พวกอย่างนี้อีก
ครับอ่าคุณ
จริงๆแล้วต้องรณรงค์ตรงนี้
คุณศักดิ์เสนอยังไงฮะ
ครับแนวคิดก็คือ
เชื่อถามตรงนี้ก่อนเชื่อว่าเขาควบคุมกันเองได้ไหมในระหว่างนี้
ในระหว่างนี้เนี่ยอย่างน้อยเมื่อไม่มีกฎหมายนะฮะมันต้องมีสองระยะระยะที่ยังต้องใช้กฎหมายเดิมอยู่ต่อไปนั้นเนี่ย
อืม อืม
ภาครัฐถืออย่างเดียวคือกรรไกรเซ็นเซอร์
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่าณเวลานี้เนี่ย
อืม
การที่เขาระบบสมัครใจสร้างเรตติ้งเข้ามาใช้เองหรือที่เรียกว่า
อืม
ข้อบ่งใช้เนี่ยเข้ามาอย่างน้อยมันก็เป็นการเตือนผู้บริโภค
อืม อืม
ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ
อืม
ส่วนว่าตัวระบบนี้มันจะต้องถูกพัฒนาต่อไปในระหว่างรอกฎหมายใหม่เป็นอีกอย่างไรเนี่ยเราก็มาร่วม
ครับ ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อืม
อันนี้ต้องชื่นชมแต่ส่วนที่สองก็คือว่า
ครับ
หลังจากที่เราจะมีโอกาสสร้างกฎหมายใหม่ขึ้นมาแล้วเราจะได้เลิกระบบความลักลั่น
อืม
หนังไทยหนังเทศมันก็ควรจะได้รับการปฏิบัติเสมอภาคกันนะครับถ้าตัดก็ตัดด้วยกันถ้าไม่ตัดก็ไม่ตัดด้วยกัน
อืม อืม อืม
แล้วก็ในส่วนที่เป็น สิ่งที่เป็น วี ซี ดีหรือจะเป็นหนังฟิล์มก็ควรจะอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันตรวจโดยคนกลุ่มประเภทเดียวกัน
อืม อืม อืม
และตรงนั้นเนี่ย เวลาสร้างระบบเซ็นเซอร์ผมก็คิดว่าควรจะมีคนอย่างน้อยสามกลุ่มเข้ามา
คือ
กลุ่มที่เป็นผู้มีผลประโยชน์โดยตรงทำธุรกิจในเรื่องนี้
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการนะครับ
อืม สอง
จะมีรวมดารงดารานักแสดงได้ได้ไม่มีปัญหา
ตัวแทนสมาคมนักแสดงสมาคมผู้กำกับก็อ่ะ
ใช่เลย ครับ
อืม
กลุ่มที่สองก็คือผู้บริโภคเพราะมันมีผู้บริโภคตั้งแต่เล็กจนแก่
อืม
ชายจนหญิง
อืม
มีสารพัดประเภทก็ควรจะให้เขามีสัดส่วนเข้ามาด้วย
เอาองค์กรภาคเอกชนภาคประชาชน
ใช่ แค่ภาคประชาชนแล้วก็สุดท้ายคือองค์กรภาคที่
อืม
หนังก็ไม่ซื้อดูนะครับแต่ว่ามีหน้าที่รับผิดชอบห่วงใยรัฐสื่อสารมวลชน
อืม รัฐ อืม
องค์กรศาสนา
อืม
องค์กรผู้ปกครองเหล่านี้มาร่วมกัน
ครับ อืม
อย่างวันนี้นะครับที่เท่าที่ผมมานั่งคุยกับพี่แล้วก็เจอกันหลายครั้งเนี่ยผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ย พยายามจะหาทางแก้ไข ให้ทุกอย่างเนี่ยให้สังคมน่าอยู่ขึ้นให้พวกนี้ ไม่มีใครเดือดร้อนแล้วก็ทำงานได้ต่อไปแล้วเด็กก็ไม่กระทบ
อืม อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้พอมีข่าวอะไรเล็ดเล็ดลอดไปนิดนึงเนี่ย
อืม
ผมบอกได้เลยว่าบางทีสื่อบางบางเล่มเนี่ยเอาไปเขียนเพื่อจะจุดชนวนให้มันร้อนขึ้น
อืม
ทำให้คนที่เขาอ่านข่าวเขาไม่เข้าใจ
แต่มันก็เกิดเรื่องจริงๆนะคุณดิกกี้มันก็เกิดปัญหาจริงๆนะนี่มันก็มีลามกสอด
ใช่ นี่ครับ นี่ครับ
อย่างนี้
แทรกเข้าไปนะ
ถูกต้องแต่ว่า
คุณสรยุทธ์
เออ
ผมแนะนำให้เอาภาพยนตร์เรื่องกามนะฮะคุณสรยุทธ์ไปดูเทียบกับหนังเรื่อง Matrix Revolution ภาคสอง แล้วคุณสรยุทธ์ดู
กำลังจะบอกว่ามาตรฐานไม่เหมือนกันสองมาตรฐาน
ครับผม
เออ
ฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันมันบอกเรื่องกามเนี่ยคุณสรยุทธ์เอาตัวนี้ไปดูนะฮะแล้วคุณสรยุทธ์ไปเปิดดู
อืม
Matrix ภาคสอง
อืม
แล้วดูว่าฉาก love scene ในกามเนี่ยที่บอกว่าลามกจะบอกว่าลามกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม อืม
กับไอตัวตัว Matrix ภาคสองเนี่ยที่เป็น
อ่า อืม
ดาราระดับโลกอย่างคีนูรีฟเล่นเนี่ยนะฮะ
อืม มันยิ่งกว่า
มันยิ่งกว่า
อ่าตอนนี้คุณบอกว่า
สำหรับผมอะ
คุณคิดว่าทุกฝ่ายพยายามที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้ทำงานได้
ครับผม
ให้มีผลงานได้
ครับผม สำหรับผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำหรับนิกเนี่ย
เออ
ตัวนิกเป็นกลางตรงนี้จริงๆเพราะว่าต่อให้ไม่มีหรือว่ามี
อืม อืม
ก็ไม่กระทบผม
อืม
แต่สิ่งที่ผมบอกว่าผมเป็นกลางตรงนี้เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันไปได้ดีและดำเนินได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีใครมาจุดชนวนเพื่อจะขายข่าวสนุกๆไปแต่ละวัน
อืม อ๋อคุณก็มองว่าสื่อก็ขายข่าว
แน่นอน
ไม่ใช่
ถ้าพี่ครับ
บี ที ดี ขายโป๊อย่างเดียว
พี่ครับถ้าไม่ขายถ้าไม่ขายข่าวเนี่ยทำไมต้องเอาชื่อนิกกี้มาเล่นตลอดเวลา
เออ
ผมเสียหายคนเดียว
คุณแค้นมากเลยใช่ไหม
แน่นอนเจ้าพ่อโดนตลอดเจ้าพ่อโดน
ผมคิดว่า
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ตลอดเลย
ประเด็นประเด็นของนิกกี้มีน้ำหนักนะครับเพราะว่าวันนี้จะสังเกตได้ว่า
กลับมาครับ เออ ก็ไม่เป็นธรรมกับเขาถ้าเกิดเป็นอย่างที่เขาบอกจริงว่าผมนิดเดียวทำไมผมกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ใช่
อ่าอันนี้ว่าว่ากันอ่ะว่ากันจัดระเบียบคือมีสามกลุ่ม
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มีภาครัฐบวกกับอ่า
ศาสนาผู้ปกครอง
ศาสนาผู้ปกครอง
สื่อสารมวลชน
อ่าสื่อสารมวลชนภาคประชาชน
ครับ
ภาคผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
แล้วมาร่วมกันดู
แล้วมาร่วมกันดูเวลามาร่วมกันดูนั้นเนี่ยมันอาจจะใช้คนจำนวนมากเลยนะครับเสร็จแล้วก็มาสร้างสิ่งที่เรียกว่า
อืม อืม
Golden Rule ก็คือไบเบิลสักเล่มหนึ่งขึ้นมาเป็นมาตรฐานเอาไว้
อืม อืม
อือฮึ
แล้วจะใช้เล่มนี้ไปสักสามปีสี่ปีก็ไม่ได้ว่ากัน
อืม
แต่ว่าถามว่าจะมานั่งดูหนังปีหนึ่งสองสามหมื่น
อืม
เรื่องเนี่ยไหวไหมบอกไม่ไหวทั้งคณะนั้นเนี่ยก็ต้องมอบตัวแทนมา
อืม อืม
แล้วตัวแทนจากสามฝ่ายนี่ก็มานั่งดูแต่คนที่ว่านั้นต้องต้องเต็มเวลานะครับไม่ใช่ว่างๆก็ค่อยมาดู
อืม อืม
ไม่งั้นมันจะยุ่งแล้วก็ทีนี้ก็เป็นคนจัดเรตติ้งละและอะไรมันหลุดเรทอันนั้นก็ต้องตัด
ครับ อืม
แต่ถ้ามันไม่หลุดถ้ามันไม่ต้องตัดแต่มันไปต้องไปเข้าเรทนี้อันนี้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นก็ส่งเข้าไปแล้วทีนี้มันก็มีข้อบ่งใช้ชัดๆละทีนี้เป็นเรตติ้งติดข้างหน้าเลย
อืม อืม
อันนี้ห้ามขายเด็กนะอันนี้จะต้องขายในโซนอย่างนี้นะอันนู้นจะต้องเป็น
อืมอืม
เห็นด้วยครับ
เรื่องราคาไม่
อืม
เห็นด้วยครับ
น้อยกว่าเท่านั้นเท่านี้อันนี้ต้องเก็บภาษีแพงขึ้นนะเพราะคุณไปมอมเมาสังคมบางส่วนนะ
อืม อืม
มันมีผลกระทบนะไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นของที่มาว่ากัน
ก็เอาจัดให้มันคล้ายๆกับเหล้าบุหรี่
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ฟังดูคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่
คือก็ต้องยอมรับว่ามันมีแต่คุมมันซะ
มันมี
ใช่
ครับหาที่ยืน
เพราะตอนนี้เรา
เหมือนกับหวยใต้ดิน
หวยใต้ดินอ๋อ
ณวันนี้เนี่ยหวยใต้ดินเราภาครัฐยังมีการเอาขึ้นมาให้ถูกต้องเหมือนกันฮะ
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยมันไม่ลุกลามไปถึงพวก อาร์ พวก X เลยเหรอ
ผมผมไม่พูดไปถึงขนาดนั้นดีกว่าแต่สำหรับที่นิกพูดเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาสู่ยุคนี้แล้ว
เออ เออ
ยังไงผมคิดว่าวันนี้สังคมไทยคงยังไม่รับเรท X นะครับยังไม่มี
ใช่ใช่
ครับ
ใครเรียกร้องว่าขอมีเรท
ถูกต้อง
เออ
X หน่อยนะ
ถูกต้องอันนั้นไม่ดี
อ่าเอา
อันนั้นไม่ดีแน่นอน
ฟังมันฟังได้ไหมเอาพูดด้วยความรู้สึกของเรานะ
ค่ะ
เออเชื่อว่ามันจะคุมกลไกนี่มันคุมกันได้ไหมหรือว่าอย่าเลยไม่ต้องมันมีเลยพวกเนี้ย
หนู หนูคิดว่าถ้าขณะนี้มีรัฐบาลเข้ามาควบคุมอะนะคะ
อืม
ยังผลที่ออกมายังไม่ได้อย่างที่เราต้องการเลยอะค่ะ
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าเราควบคุมกันเองเนี่ยแน่ใจเลยเหรอคะว่าที่ออกมานั้นมันจะดีจริงๆอะมันจะไม่มีผลกระทบจริงๆอะค่ะ
อืม
ผมก็ผมผมไม่ได้เถียงตรงนี้นะครับ
คือ ตัวนี้นะฮะ
เออเออ
ผมคิดว่าสิ่งที่น้องเขาพูดถูกต้องแ
ตัว
อืม
ต่ว่ามันน่าจะมีคนกลางที่สามารถบอกได้เลยว่าโอเค
อืม
อันนี้เรท X อันนี้เรท R อันนี้เรทของเด็ก
อืม
อันนี้เรทอะไรอย่างเงี้ยให้ให้มันแต่ X กับ R เนี่ยไม่สมควรอยู่ใต้แผง
อืม
แต่ว่ามันน่าจะมีจากเรทแต่ว่าเป็นคนกลางจะเอารัฐบาลจะเอากระทรวงวัฒนธรรมอะไรก็ได้แต่ว่าให้ให้มันมีคนทำอ่ะ
คือมันไม่ควรจะมีไม่ใช่อยู่ใต้แผง ให้มันมีมาตรฐานที่ชัดเจน
ผมผมผมไม่ได้บอกว่าคนทำหนังเนี่ยต้องมาตั้งเรทเองมันไม่ถูกอยู่แล้ว
เออ อืม
ผม
อันนี้สำหรับผมนะแต่ว่ามันน่าจะมี
ผมเสนอตรงนี้นิดนึง
อ่าหมดเวลาจะหมดเวลาเดี๋ยวไม่ได้พูดเรื่องนี้
อีกนิดหนึ่งฮะขออีกนิดหนึ่งคือคือตอนนี้เนี่ยแผงลอยทั้งหมดเนี่ยนะฮะหนึ่งหมื่นเก้าพันแผงเนี่ย
อืม
เรากำลังรวบรวมตรงนั้นนะฮะกำลังแก้เรื่องระบบตอนนี้คือเราพูดแต่คุมกันไม่ได้เพราะน้องเขาไม่ได้รู้ระบบ
อืม อืม
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราคุมกันไม่ได้เนี่ยผู้ประกอบการคุมไม่ได้เนี่ยระบบของหนังไทยมันมีหลายอย่าง
อืม
ทั้งหนังเทศที่เข้ามาเนี่ยทุกวันเราซื้อหนังต่างประเทศเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
ปรากฏว่าพอผู้ประกอบการที่ทำ
อืม
ธุรกิจสุจริตไม่สามารถทำตรงนั้นได้สิ่งที่ตามมาคือหนังก๊อปปี้เต็มเมือง
ครับ อืม อืม
นะฮะ
พี่ครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับแต่ผมพูดขอพูดอย่างหนึ่งนิดเดียวเลย
อ่า
ผมคิดว่าสิ่งที่ผู้กำกับหรือผู้สร้างหนังทำมาทุกอย่างเนี่ย เขาไม่ได้คิดจะขายเด็กอยู่แล้ว
อืม
ผมพูดตรงๆแต่ว่าเราต้องแก้ไขเพื่อไม่ให้เด็กไปสามารถจับต้องและซื้อตรงนั้นได้แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้กะให้เด็กดูแน่นอนและผมเชื่อว่าเด็กไม่ได้เก็ตกับตรงนี้แน่นอน
อืม อืม เออแต่ว่า ถ้าคุณเป็นน้องน้องอุ้มเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าแค่เรื่องหมูหมูก็คือว่าฉันไม่ได้ถอดเสื้อถ่ายเธอไปเอาภาพฉันมา
พี่ครับพี่ครับ
แค่นี้คุณยังทำเลยในมุมเขานะ
พี่ครับ พี่ครับนี่ครับผมอยากจะบอกนิดนึงเออ
อ่าไม่ใช่อันเดี๋ยวคุณจะเปิดนะ
ไม่ใช่ครับไม่เปิดครับ
เออ
เนี่ยครับการ์ตูนเนี่ยครับผมเป็นสิ่งที่เด็กสามารถซื้อดูได้ทุกวัน
อืม
เราสมควรไป take care กับตรงนี้ครับยิ่งกว่า วี ซี ดี ครับการ์ตูนพวกนี้ผมบอกได้เลยว่าผมดูยังมีอารมณ์นะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสมควรเช็คที่การ์ตูนไม่มีใครไปเช็คตรงนี้แต่มาเช็คเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทุกวันนี้
มีเขากำลังเช็คอยู่เดี๋ยวกำลังจะคุยนี่แหละ
ต้องเช็คการ์ตูน
ก็มีส่วนนะคะเพราะว่าขนาดน้องหนูอายุแค่ห้าขวบอะค่ะ
บีทีก็มีส่วน เออ
ดูวีซีทุกวันแล้วมาถามหนูว่าพี่อุ้มหนังเอ็กคืออะไร
น้องครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
น้องครับ แล้ว
อ่าคุณฟังเขาก่อนคุณฟังเขาก่อนอ่ะ
ไม่แล้วส่วนผมบอกว่า
แล้วทำไมคุณอนุญาตให้น้องคุณดูครับ
ไม่เขามาถามว่า
ใช่ค่ะเขามาถามว่าเพื่อนเขาพูดมาเพื่อนเขามาดูเพื่อนเขามาร้องเพลงให้ฟังอะไรเขามาถามหนูว่าพี่อุ้มหนังเอ็กคืออะไร
เออ เออ เออ
หนูก็งงหนูว่าหนูน้องรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู
อืม
พี่พี่พี่สำหรับตัวพี่พี่พี่เชื่อเลยว่า
ว่ามันเป็นมีส่วนสำคัญ
เมื่อน้องของน้องโตแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาจะเข้าใจโลกมากขึ้น
คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่า
และจะเริ่มรู้ว่าหนังเอกคืออะไร
อืม
ไอ้
อืม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
หนัง
อืม
มันเป็นสิ่งที่มันต้องรับรู้เราเดินไปไหนเนี่ยประชาชนสิ่งที่เขาพูดมันมันต้องรับรู้อยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่พัฒนาตามไอ้ตรงนี้อยู่แล้ว
อืม เอาล่ะ เอาล่ะนี่ก็เป็นความเห็นแตกต่างตกลงเขาก็จะไปทำกันถูกไหมฮะ
ถูกฮะ
ส่วนเรื่องนี้ก็จะไปต่อสู้กัน
อ๋อไม่ฮะพรุ่งนี้เราจะมีการแถลงข่าวที่
ก็ต้องต้องไปต่อ
เออ
โรงแรมเจ้าพระยา
เรื่องนี้แหละฮะ
ทีนี้วันนี้ที่ผมไม่ได้ตอบแทนทั้งทั้งห้าเรื่องเนี่ยเพราะผมไม่ใช่เจ้าของหนัง
อืม เข้าใจครับ
แต่เราจะไปแถลงข่าวตรงนั้นเนี่ยเวลาบ่ายโมงที่เจ้าพระยา
อืมครับ
นะฮะ
คือเรตเรตติ้งที่จะเกิดเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรตติ้งแบบไทยๆที่ไม่ใช่ว่าจะล้ำเส้นกันไปถึงขนาดนั้น
อ่า เอามาตรฐานต่างประเทศนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ฮะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฮะคำว่า X
แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ
คือทางนี้เขาบอกว่ามันไว้ใจลำบากนะคือมันไม่ควรจะให้มันออกมาล่อแหลมเพราะถึงเวลาก็หลุดไปถึงเด็กอยู่ดีถูกไหมแต่ของคุณ
นี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าไม่มีแน่นอน
แต่แต่เอ่อไม่
คิดว่ายังไงมันก็ต้องมี
สำหรับยังไงก็แล้วแต่สำหรับวันนี้นะครับผมนิกกี้ไม่เกี่ยวนะครับฝากบอกสื่อด้วยนะครับ
เออ อ่าเข้าใจย้ำละ คือผมจะนัดกระทรวงวัฒนธรรมมาเรื่องนี้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะเพราะเห็นแล้วน่าตกใจมากแต่ให้ดูเป็นตัวอย่างที่ผมชูตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย
นิกกี้ก็คงไม่เกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ
แล้วเวลาเขาขายเขาจะขายอ่ะคุณวีระศักดิ์อธิบายฮะ
ครับเวลาเขาขายนี่คือสามสิบห้าบาทอยู่ตามหน้าโรงเรียนตามหน้าสถานที่ต่างๆที่เด็กไปนะราคาสามสิบห้าบาท
ขอสองสักสองนาทีอืม อืม อืม
แล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่เด็กซื้อในอายุตอนประมาณสัก ป สี่ ป ห้า ซื้ออ่านเล่น
อืม อืม
อ่านเสร็จแล้วทั้งชายและหญิงนะครับอ่านแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยสนุกกว่าที่เคยอ่านแล้วก็อาจจะไม่มีอารมณ์ทางเพศหรอกครับแต่ว่ารู้สึกสนุก
มันมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับลุมโทรม
ลุมโทรมหญิงข่มขืน
อืม
แล้วก็ข่มขืนแม้กระทั่งเด็กอนุบาลแล้วก็ไม่มีบทอะไรที่ให้คำแนะนำอะไรที่ดีไปกว่านั้นเลยนอกจากทำให้สนุกแล้วมันเขาว่า
อืม
แล้วในที่สุดเด็กก็จะเริ่มหมกมุ่นหมกมุ่นแล้วก็จะรู้สึกว่าของแบบนี้ไม่เห็นรุนแรงอะไรเลยฉันเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม คือถึงลูกถึงคนเนี่ยเราเป็นรายการดึกแล้วปกติเนี่ยถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงๆเนี่ยผมจะพยายามที่จะเลือกภาพที่ให้ดูได้แต่ต้องยอมรับเลยว่าภาพนี้เนี่ยมันดูไม่ได้คุณนิกกี้เป็นไรครับ
โอ้ my god มันรุนแรงมากครับพี่ มันแบบ
อืม
โอ้ ผมดูรับไม่ได้ครับ
เออ
รับไม่ได้
อ่าผมให้ดูอันอย่างอันนี้พอดูได้นะ อ่าอันนี้พอดูได้นะครับด้านนี้นะครับหน้านี้ฮะ อ่าด้านนี้ นี่ครับ
สอนวิธีการจูบแล้วก็ล้วงลิ้นกันอย่างไร
เออ
ซึ่งเด็กป สี่ นะครับก็ได้เห็นได้อ่าน
เออ
ก็ไม่ใช่แค่
เขาบอกว่าเลียริมฝีปากล่างบนดูดลิ้นเลียเพดานบนเลียเหงือกเลียลิ้นเลียมิ้นอะไรเนี่ยนะ
เนี่ยแหละครับ ที่ผมบอกเนี่ยรุนแรงครับรุนแรงรุนแรงมาก
นี่ฮะ เออ ครับ
ครับ
ไว้มีโอกาสแต่ว่าหนังสือการ์ตูนเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลย
ครับผมครับ
อันนี้คงเห็นตรงกันนะครับ
ครับครับ
แล้วกำลังเข้ามาดูตอนนี้กำลังจะจัดระเบียบกันอย่างใหญ่โต ถูกไหมครับแล้วก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ย หนังสือการ์ตูนเด็กที่ท่านผู้ชมเป็นผู้พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นว่า มันเคยอยู่ในกองแล้วเราไม่เคยสนใจลองกลับไปรื้อดู
ครับ
แล้วท่านก็จะได้รู้ว่ามันมีที่มีปัญหาหรือไม่และเรื่องนี้ผมจะนัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน
สำหรับ ครับผมครับ ก็อยากอยาก
คุณย้ำว่า